เดี๋ยวนี่คุณจะไปไหน มาเก็บโต๊ะให้ผมก่อน
ฉันยังไม่ได้กินสักคำเรื่องอะไรที่ฉันต้องเก็บล่ะ
นี่คุณจะมางี่เง่าอะไรเนี่ย เรื่องแค่นี้เอง
ไก่เกาหลีมาแล้วจ้า
นี่คุณ ทำไมต้องซื้ออาหารเกาหลีมาด้วยเนี่ย หน้าปากซอยก็มีอาหารง่ายๆทำไมไม่ซื้อมา
ใช่ค่ะพี่เฟิร์น หนูแค่มาเยี่ยมเฉยๆ หาอะไรกินกันง่ายๆก็ได้ค่ะ
พี่ไม่ได้ซื้อแม่พี่เขารู้ว่าพี่ชอบอาหารเกาหลีเขาก็เลยส่งมาให้กิน กินกันเลยนะกินเยอะๆไม่ต้องเกรงใจ
กินเลยกินเลย เออคุณ ทิชชู่มันหมดอ่ะไปหยิบมาให้หน่อยสิ กินเลยกินเลยไม่ต้องรอกินเลย
ทิชชู่ค่ะ
นี่คุณ ไม่มีน้ำจิ้มเกี๊ยวเหรอ
น้ำจิ้มเกี๊ยวน่าจะหมดแล้วอะค่ะ
หมดคุณก็ไปซื้อสิ
พี่ลีโอให้พี่เฟิร์นนั่งกินก่อนเถอะค่ะ ไม่มีน้ำจิ้มก็ไม่เป็นไร
ให้เขาไปซื้อเถอะ แค่หน้าปากซอยนี่เอง กินเลยไม่ต้องรอกินเลย
อ้าวคุณหวานกลับแล้วเหรอ
อืม
พอดีน้ำจิ้มเกี๊ยวมันหมดน่ะ
อ๋อเหรอ น่าเสียดายจัง กินเกี๊ยวไม่มีน้ำจิ้มไม่อร่อยเลย
กินจนหมดแล้วคุณจะบ่นอะไรอีก
อ้าว แล้วทำไมล่ะ ถ้ามีน้ำจิ้มมันก็น่าจะอร่อยกว่านี้ไหม
กินสเกี้ยง ยังจะมาบ่นเสียดายอีกเหรอ
เดี๋ยวนี่คุณจะไปไหน มาเก็บโต๊ะให้ผมก่อน
ฉันจะไปนอน
ไปนอนอะไรนี่เพิ่งกี่โมงเอง คุณเก็บโต๊ะให้ผมก่อนแล้วคุณค่อยไปนอนก็ได้
ฉันยังไม่ได้กินสักคำเรื่องอะไรที่ฉันต้องเก็บล่ะ
นี่คุณ มาไม่พอใจอะไรผมเนี่ย
คุณกินอิ่มแล้วคุณก็พูดได้สิ ระหว่างที่คุณกินอยู่เนี่ย ฉันต้องคอยทำนู่นทำนี่ตลอด ยังไม่พอนะ คุณยังใช้ให้ฉันไปซื้อน้ำจิ้มเกี๊ยวอีก ฉันเหนื่อยมากนะคุณฉันยังไม่ได้กินอะไรสักคำ
ก็นานๆน้องสาวผมจะมาสักที ผมจะให้เขารอคุณได้ยังไง
แล้วคุณดูนี่ คุณก็รู้ว่าไก่อะเป็นของโปรดฉัน แต่คุณกลับไม่เหลือให้ฉันสักคำเนี่ยนะ
นี่คุณ จะมาทะเลาะกับผมเรื่องไก่เหรอ ไก่หมดผมก็ไปซื้อให้ก็ได้ ไก่ไม่ได้มีตัวเดียวบนโลกซะหน่อย
ที่คุณไม่เข้าใจที่ฉันจะสื่อใช่ไหม ฉันไม่ได้หมายถึงแค่ไก่ ฉันหมายถึงอาหารทุกอย่าง ถ้าคุณคิดถึงฉันบ้างอะ คุณก็คงเหลือไว้ให้ฉัน แต่นี่อะไร นอกจากจะไม่เหลือแล้ว ยังจะมาบ่นว่าไม่อร่อยอีก เห็นแก่ตัวจริงๆ
นี่คุณจะมางี่เง่าอะไรเนี่ย เรื่องแค่นี้เอง แล้วอย่างนี้ชีวิตคู่จะไปต่อได้ยังไง
ไอ้เรื่องที่คุณบอกว่างี่เง่า เล็กๆน้อยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องการ ชีวิตคู่ คุณเข้าใจไหมคำว่าคู่ มันต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ให้ฉันพยายามอยู่ฝ่ายเดียว โดยที่คุณไม่ทำอะไรเลย แล้วมาบอกว่าเรื่องมันเป็นเรื่องงี่เง่า
นี่คุณจะบอกว่า ผมไม่ใส่ใจคุณว่างั้น
หรือไม่จริงล่ะ คุณรู้ไหม เวลาที่คุณเอาใจใส่ฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นหัวใจ แต่ตอนนี้ความรู้สึกนั้นมันไม่มีละ มันมีแต่การกระทำที่เย็นชาของคุณ การที่คุณบอกว่าคุณรักใครสักคน แต่การกระทำมันสวนทาง คุณลองกลับไปคิดดูนะ ว่าที่คุณบอกว่ารักฉัน คุณรักฉันแบบไหนกันแน่ และละครของพวกเราก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกด
ไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอร้องละค่ะ ขอร้อง
ขอร้องนะคะ
ขอร้องไหว้สวยๆ ขอร้องนะคะ <laughs> กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย